สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากพญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ หรือเสด็จพ่อเพชร ท่านเทวดากายเพชรนะคะคำถามที่ว่าถ้าเกิดเราเจอคนร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย เราควรที่จะพิจารณาว่าชื่อเสียงเงินทองต่างๆเนี่ยนำนำติดตัวไปไม่ได้ให้พิจารณาแบบนี้ใช่หรือไม่นะคะ คือพี่มินปฏิบัติแบบวิปัสสนานะคะ สิ่งที่ถูกสอนมาเนี่ยนั่นก็คือเวลาที่สมมติเราเจออะไรนะคะ ไม่ว่าจะเจอบุคคล ไม่ว่าจะเจอสิ่งของจะเจอสถานการณ์นะคะ ให้เราดูจิตตามความเป็นจริงนะคะ จิตเกิดความชอบใจ จิตเกิดความอยากมีอยากเป็นอยากได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ดูตามความเป็นจริง ไม่ใช่ให้ไปท่องในสิ่งที่ตรงกันข้าม อย่างเช่นเราอยากมี นะคะ ใจมันอยากมีขึ้นมา แต่เรากลับไปท่องว่าไม่อยากมีไม่อยากมีอย่างเงี้ยค่ะ หิวก็บอกว่าไม่หิวไม่หิวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ คือถ้าเกิดสมมติเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะต้องใช้อารมณ์ตามความเป็นจริงเนี่ยในการเป็นฐานให้สติเกิด ฐานให้สติเกิดก็คืออะไรนะคะ ตัวอารมณ์มันเนี่ยเนี่ยเป็นฐานนะคะ ฐานในที่นี้เนี่ยมีลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะคะ คือมันเป็นกิเลสที่จรเข้ามาผ่านจิตนะคะ และจิตเข้าไป จิตเข้าไปรับ นะคะ ไปทำงานเนี่ยไปทำงานร่วมกับมันนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เราเราอาศัยมันเนี่ยดูดูตัวอารมณ์เนี่ยนะคะ ดูตัวความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ของอารมณ์เป็นอนัตตาของอารมณ์เนี่ยได้นะคะ แล้วก็ทำให้สติเกิดเกิดปัญญาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอคนร่ำรวย เจอคนมีชื่อเสียงเงินทองนะคะ เราดูใจเรานะคะ ดูใจเราตามความเป็นจริงเลยว่าใจเรามันมีความรู้สึกเช่นไรนะคะ เช่นอยากมีเหมือนกันเลย อยากอยากเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยดูใจตามความเป็นจริง แล้วก็ใช้คำ คำบริกรรมนะคะ กำหนดที่ตรงกับความรู้สึกที่ตรงตามความเป็นจริงนั้นๆ เช่นอยากมีก็อยากมีหนอ อยากเป็นหนอ นะคะ หรือว่ามันสับสนไปหมดทั้งอยากมีอยากเป็นหรืออะไรนะคะ เราก็ใช้คำบริกรรมว่ารู้หนอ รู้ไปในความรู้สึกนั้นๆเบาๆนะคะ เบาๆไม่ต้องไม่ต้องขับไล่นะคะ อย่าขับไล่ใส่ส่งอารมณ์นะคะ แล้วก็อย่า เหมือนกับไม่ต้องอายตัวเองนะคะ ไม่ต้องอัตตามันจะทำให้เราอายตัวเอง อัตตามันจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม เรารู้สึกว่าถ้าเกิดความอยากมีอยากเป็นมันเป็นกิเลส มันเป็นมันไม่ใช่ธรรมะเนี่ย เราจึงอยากอยากที่จะไม่มีไม่เป็นเนี่ย นี่ก็เป็นวิภวตัณหาอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีมี มีความรู้นะคะ รู้ตามความเป็นจริง นะคะ โดยไม่ต้องอาย โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่านี่มันเป็นกิเลสของเราหรืออะไรนะคะ กิเลสก็คือกิเลสนะคะ เราเอาตัวเราเปลี่ยนเป็นตัวรู้ซะนะคะ ตัวเรามันก็หายไปนะคะ ก็คือก็จึงมาแนะนำวิธีกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช แล้วก็ใครสนใจ ร่วมบุญนะคะ กับเสด็จพ่อเพชรก็ฝากก็บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้นะคะ ฝากเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ